ผมว่าหนูไม่ได้หนักขึ้น แต่ผมนั่นแหละที่แรงน้อย วันนี้ก็มาซ้อมกับหนูนะครับผมมีท่าเต้นน่ารักน่ารักนะครับผม enjoy แบบ moment แบบ หัวใจเราปักที่เขาเอาไม่ออก แต่วันนี้งงมากหนูใส่เสื้อกล้ามมาซ้อม ตั้งแต่รู้จักประมาณอ่าหนึ่งพันยี่สิบแปดวัน ไม่เคยเห็นหนูแบบใส่เสื้อกล้ามมาซ้อมเลย หนูซ้อมมาหลายวันแล้วแต่เฮียซ้อมมาวันแรกครับผมก็เป็นเพลงที่รุ่นเฮีย ก็เลยแบบว่าง่ายหน่อยสำหรับตัวเอง ถ้ารุ่นใหม่ก็อาจจะยากหน่อย แต่ก็สู้ครับ แล้วหนุ่มมาแบ่งกล้ามทำไมกล้ามก็ไม่มี เฮียก็ไม่ได้เล่นมาเดือนนึงไม่รู้ยังเหลือไหม
ให้
ยังเหลืออยู่นะ
ห้อยแล้วเนี่ย อย่าอย่า เฮียมาดีเนาะไม่ต้องพูดอะไรเลยเฮียพูดไป
จะบอกว่าเฮียพูดมาก ถึงวันคอนเฮียจะไม่พูดเยอะเป็นพิเศษ
หนูจะคอยดู
เฮียจะพูดน้อยเป็นพิเศษ
หนูจะคอยดู ก็ดีนะเฮียไปเต้น Hot to Hot ให้หนูด้วยไม่ก็เฮียก็เต้นท่านี้คนเดียวไง
แค่แค่ท่านี้ใช่ไหมจบใช่ไหม
เฮียไม่ได้เต้นท่านี้ค่ะ
เอ้าแต่มันมีเฮียมีร้องอยู่
เฮียเต้นท่าอื่น มีแต่ว่าเฮียไม่ได้เต้นท่านี้หนูเต้นคนเดียวเฮียอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ไปเข้าท่าอื่น
เข้าใจตอนแรกเพลงนี้ผมยังไม่ได้ซ้อมแต่เข้าใจว่าต้องเต้นท่านี้อุตส่าห์ดีใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเฮียเต้นท่าอื่น
ถ้าเมคขึ้นมา
ฮะ เขาเปลี่ยนท่า ไม่เข้าเฮียทำนะ อย่าทำเลย
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมโชว์ของ ซีนุนิวนะครับผมแล้วก็ฝากดูโชว์ของหนูเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ Hot to Hot
น่าจะชอบแหละ
ไม่ได้อะเห็นภาพตัวเองในกระจกแล้วมันไม่ได้
กลัวก้นเลย
แต่อันนี้เขาเขาแค่
เลย
พูดแล้วน้องจับตัวด้วย
คูณร้อย
มือน้องนิ่มมากแล้วผิวเราสาก
แล้วไปเห็นพี่จานแล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นพี่จานนี่จะต้องสนุกแน่ๆเลย
น้องบอกมาก็แบบอุ๊ยดีใจมากเลยแบบอยากมาเจอน้องอยู่แล้วเขาน่ารักเดี๋ยวน้องจ้าทำงานด้วยน้องจ้าจะรู้เขาน่ารักมาก
ครับคุณ เกิน
น่ารักมาก
ซ้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันคอนเราจะสนุกหรือจะมันกันขนาดไหนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไป hot too hot hot จับ Too naughty too hot อู้ อู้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 
โดนตบจริงแน่วันนี้ ตัวเสียวอยู่นะ
อู้ว้าอ่าอ่า
อย่า
อู้ว้าอ่าอ่าอู้อู้อู้บุ้ม
หวงหวง
yes
มารอมามันจะกระจี
จริงๆจริงๆมันดี
เฮ้ย
ใช่จริงวันนี้แต่วันจริงอ่ะ
เดิน
ไว้ค่ะไว้
อุ้มไว้อุ้มไว้
ลงมาเต้นไปเต้นมาแล้วหลุดมาหมดเลยมีหลายปอยมาก เก็บขึ้นไปก่อน เหงื่อแตกเลยเหงื่อท่วมมากเต้นมันมากทุกคนไงอีกห้าวันเองอะตื่นเต้นมากพอมาเต้นวันนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับเพราะว่าตอนแรกกังวลกลัวแบบ part เต้นมันเต้นเยอะมากมันเต้นติดกันเลย Smart Water แล้ว Guilty ต่อเลยแล้วก็ Guess ต่อ บ๊ายบาย แต่ชอบอ่ะเมื่อกี้ไปย้อนดูเลยเอวเล็กนิดเดียวเองอุตส่าห์ลดมาตั้งเยอะคอนนี้เราจะแบบเต็มที่นะครับที่ทุกคนเห็นผมอาจจะไม่เคยเต้นแบบไม่รู้ทุกคนรู้สึกหรือเปล่าว่าคอนนี้มัน เราแบบเราใส่เต็มที่เลย Smart Water เราไม่กักเลยสุดได้แค่ไหนเราสุดเลยส่วน Guilty ก็แหวกเลยสวิตช์สวิตช์อารมณ์จากเต้นลายผู้หญิงมาเต้นลายผู้ชายแบบแมนๆ แล้วก็ไปกับเพื่อนๆพิกซี่เพื่อนๆพ็อกซี่พี่ๆน้องๆพ็อกซี่ต่อครับในวันนี้ก็ ให้เต็มสิบตัวเองให้อะไรให้เก้าเลยเหลืออีกหนึ่งที่รายละเอียดนิดหน่อยยังจำไม่ได้ครับแต่ตอนนี้พร้อมมากอยากขึ้นคอนแล้ว ตอนแรกลืมหมดเลยอะครับอยู่ในสลัวเริ่มลืม เอ้าคือเอากล้องมาตั้ง <laughs> ตั้งไปจ่อหน้าเลยแล้วก็เดินไปเลย <laughs> ง่วงครับ ง่วงอ่ะ แล้วมีอะไรจะอวดด้วยแหละ นี่แม่ แม่อิงโกะทำมาให้ครับ
แม่เอามาฝากค่ะ เพราะว่า มาเจอกับพี่นุนิวแม่ก็เลยปกติเอามาให้พิกซี่กินอยู่แล้ว แล้วก็เลยแบบว่ามาเผื่อพี่นุนิวด้วย
อ๋อ น่ารักมากแบบคำจิ๋วอะ
อร่อยมากพี่นุนิว อร่อยมาก
คิดถึงเมื่อก่อนเลยอะอยากชิม
หน้าโรงเรียนเนาะแบบ
ใช่เมื่อก่อนกินบ่อยมากซูชิแบบเนี้ยปิกนิกปาร์ตี้ก่อนเต้นครับ
ได้กินข้าวมากันยังกินมาแล้ว
แล้วก็ไปเต้นนะครับแล้วจะจุกไหมไม่รู้ โอเค